เด็ก สิบเก้า เตรียมตัวแข่งเพาะกาย และยังต้องมีการเรียนที่มหาลัยอีก ชีวิตประจำวันของผมจะเป็นไง พาไปดูกัน ตื่นเช้ามาก็ act ก่อนเลยนะครับ act อย่างเดียวไม่ได้นะครับ
แต่
เดี๋ยวไม่แห้งตอนแข่งนะครับ ก็ต้อง cardio ไปด้วย ผมก็ตัดต่อคลิปไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ two in one เลย แม่งโคตรคุ้มเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ cardio หนึ่งชั่วโมงโคตรเหนื่อย แล้วก็ลงมานะครับ เตรียมน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำช่วงโหลดน้ำขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีเกลือด้วย ใส่เกลือลงไปในน้ำอาจจะสงสัยว่าผมทำอย่างนี้ทำไมนะครับ
อาจจะ
เพราะว่าเป็นการเพิ่มน้ำนะครับทำให้เราดูบวมนะครับ แล้วเราค่อยไปตัดตอนใกล้แข่งมันจะดูแห้งขึ้นนะ ก็แบกน้ำไปมหาลัยด้วยนะครับ เฉลี่ยการกินน้ำทั้งวัน แล้วก็มาเรียนนะครับ เกือบมาสายนะครับ ขนาดตื่นตีห้าครึ่งนะครับ เรียนเก้าโมงยังจะไม่ทันอ่ะ อาหารมื้อเช้าของผมนะครับ เพราะว่าตอนเช้าจะไม่ทันนะครับ ก็ต้องกินตอนนี้แหละ โอ้แทบเพลีย กินแบบไม่มีข้าวเลยนะ วันนี้ผมไม่ได้กินข้าวสักคำนะ คือศูนย์ carb เลยนะครับ พอมาเรียนมันก็จะเพลียๆหน่อยนะ มันจะเบอร์เบอร์กินข้าวยังไม่ได้พักถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ต้องมาเรียนต่อในคาบต่อมาแล้ว โอ้โห เบลอร์ตื้อทั้งหัว มีพีทรง present งานนะครับ นี่ผมยืน act พอ แล้วก็เรียนคาบต่อมานะครับ โอ้โห เรียนเสาร์คาบติดอ่ะ โอ้โห แทบตุย เฮ้ย อันนี้ใครวะเนี่ย เรียนเสร็จกลับมาก็นอนอย่างเดียวนะครับ โอ้ไม่ไหว สมองโคตรจะเบลอร์นะครับ นอนเอาแรงนะครับ พอตื่นมาก็มาเล่น weight กันต่อเลยนะ วันนี้นะผมซ้อมเป็นอกกับไหล่นะ มาปั๊มปั๊มไล่ไกลโคเจนในกล้ามเนื้อออกไปนะครับทำให้เราเนี่ยรอโหลด carb นะครับ แล้วกล้ามเราจะดูฟูนะครับในวันแข่งนี้ของผมนะครับก็จะเรียนเยอะหน่อยเป็นพิเศษนะครับ ก็เลยจะเบอร์เบอร์หน่อยนะครับ แล้วก็หนักพอสมควรหนักกว่าปกติอ่ะเออถึงจะเรียนเยอะแค่ไหนนะครับ แต่สิ่งที่ต้องมาก่อนก็คือกล้ามนะครับเพราะไม่มีกล้ามเนี่ยก็ไม่มีความเท่นะครับ ต้องมีกล้ามใครที่อยากรู้นะว่าการแข่งขันของผมจะเป็นยังไงนะครับ
และ
ฝากกดติดตามนะครับ แล้วผมจะถ่ายวันแข่งมาให้ดูนะ